โอเคนะวันนี้ผมก็จะมาแจกไฟล์ดูดหัว FreeFire ก็สำหรับใครที่อยากได้นะก็ไฟล์จะดูดวันนี้เลย ก็ถือว่าใช้ได้นะเล่นได้เลย ก็ลากเบาๆหน่อยนะครับ เนี่ยถ้าลากประมาณอกอ่ะ คือเข้าร้อยเลยนะเนี่ย ก็อืมก็ดูดประมาณนี้เลยครับ ก็สำหรับใครที่อยากได้นะครับ ก็ใน description แล้วก็ลิงก์ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับผม ก็ปักหมุดอะปักหมุดใต้คอมเมนต์นะครับ ก็จะปักไว้นะ สำหรับใครอยากได้นะ อืม โอ้อย่างลื่นเลย มันลื่นอะ จอหมุนลื่นจัด เราลากเบาๆนะครับ ก็จะหัวร้อยเลยไหม ถ้าสิบแปดก็คือผมไม่ได้ทำคลิปนานแล้วนะครับผม ก็ ไอคลิปส่วนใหญ่ที่ลงก็คลิปดองแล้วก็ผมน่าจะกลับมาทำคลิป บ่อยๆแล้วนะครับ เผื่อคนดูแบบคิดถึง คิดถึงหน้าตากันอะไรอย่างงี้ ก็ถ้าทุกคนคิดถึงกันก็ตามนั้นนะครับ พยายามอยู่ <laughs> เนี่ยทุกคนก็จะดูแบบนี้เลย ก็สมัยนี้เขาเล่นล็อกใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาไฟล์ล็อกมานะครับผม เดี๋ยวผมเอาไฟล์ล็อกแล้วก็วิธีลงอะไรต่างๆนะครับ ก็ราคาหลักร้อย แน่นอนแถมเล่นได้ด้วย ไม่โดนแบนด้วย นะครับผม ก็จะกลับมาทำคลิปนะครับ แต่ Free Fire อาจจะลดนะครับ ไม่ได้ลดหรอกก็หนึ่งคลิปนี่แหละแต่ ก็จะมีปน Roblox มาด้วยนะครับ เฮ้ยมันยิงไม่โดนอ่ะมันคืออะไรวะ แม่งไม่น่าติดลากแรงเลย ไม่ได้เล่นนานแล้วเนี่ย เนี่ยเราวางเป้าแล้วก็ลากเบาๆพอนะ ก็ใครที่อยากได้นะครับก็ตามนั้นเลย ก็ description แล้วก็ปักหมุดใต้คอมเมนต์นะครับผม ก็ อาจจะมี Roblox ทำแถมมาเยอะนะครับ ก็เยอะอะ ก็ถ้าถามว่าเยอะไหมก็ตอบตรงๆว่าเยอะเลยนะครับ คือ ก็ก็กูต้องหาเงินด้วยนะครับ <laughs> แม่งดึงน้ำมาทำไมวะ ก็ผมก็ต้องทำด้วยนะครับ คือถ้าไม่ทำแม่งก็ ไม่มีเงิน แล้วก็ ไอคลิปนะครับ ก็ลงวันเหมือนเดิมเหมือนเดิม ก็จะพยายามลงให้เหมือนสมัยก่อนนะครับ ที่ลงได้สามคลิปต่อวันอะไรอย่างงี้เนอะ ก็สามช่องสามคลิปอะไรอย่างงี้ ผมพยายามอยู่นะทุกคน มันก็ได้ตอนนี้เนี่ยแหละ แล้วก็พวกไอ้กาวการเล่นไอ้พวกโปรอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะทำอยู่ ก็จะทำ ผมน่าจะกลับมาทำไอ้พวกใน Facebook ด้วยนะครับ ก็ทุกคนก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วย พวกขายของอะไรเงี้ย ผมก็จะมาทำแล้ว พวกเสื้อก็จะมาทำนะครับ ก็สิ้นเดือนนี้ก็ go to สองหมื่น ซับไปด้วยกันเนอะ ก็จะกลับมาพยายามลงคลิปบ่อยๆนะ เพื่อไม่ให้ทุกคนหายคิด เอ้ย ให้ ให้ทุกคนหายคิดถึงนะครับ ก็จะกลับมาลงคลิปบ่อยๆแล้ว โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้เนอะ ก็ฝากติดตาม ฝากไลค์ ฝากกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ ก็ จะพยายามทำคลิปให้ดีกว่านี้ ทำคลิปให้ดีกว่านี้แล้วก็ ทำคลิปให้ดีกว่านี้สองรอบทำไมวะ ก็จะทำคลิปหลากหลายด้วยนะครับ แล้วก็ใน ติ๊ก TikTok ก็จะทำเหมือนกันเนอะ ก็จะทำพวก Roblox อะไรอย่างงี้ด้วยนะครับ Roblox อาจจะเน้นๆหน่อยนะ เพราะว่าผมจะกลับมาทำวงการ Roblox ด้วยนะครับ โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้เนอะ ก็ฝากติดตาม ฝากไลค์ ฝากกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ ฝากกดกระดิ่ง แล้วก็กดติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วก็ข่าวสารใหม่ๆของผมด้วยนะครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้เนอะ ก็ ลาทุกคนคนดูเหมือนเดิมเนอะ ก็จะพยายามลงคลิปให้ เหมือนสมัยก่อนเนอะ ที่ลงคลิปทุกวันทุกวัน แต่ยอดวิวจะตกก็ช่างมันนะครับ เพราะผมไม่แคร์ครับ โอเคปะ โอเค ก็กูไม่แคร์ แล้วมันทำไม โอเคครับ บ๊ายบายครับผม